สวัสดีค่ะ เจอกับน้องมุกอีกแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Pinmook อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า นางไหมนะคะ นี่ เพิ่งต้นใหญ่นะคะ แต่ว่า เขาเพิ่งแตกหน่อออกมาคือใบเนี้ย นี่ ก้านออกจะดำๆนะคะ นี่ลักษณะเด่น เขาจะมีแบบ สีแดงนะคะ ครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีจุดนี่นะคะ จุดแดงๆนี่นะคะ ขึ้นอยู่ทั่วเลย ใบ เหมือนรูปหัวใจนะคะ สวยงามมาก นางไหมนะคะตัวนี้ เป็นบอนสีอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ สวยงามเลยทีเดียว นี่นะคะ ต้องรอหน่อเขาแทงขึ้นมาอีก นางไหมค่ะ